สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปอก็จะมากินกุ้งแม่น้ำกับ EQ นะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะกินไม่เก่งนะคะ แต่ว่าเราก็จะกินค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมอู้ ดูดิ หิวยัง
หิวแล้ว
จะบอกว่าน้ำจิ้มร้านนี้นะคะ หอมมากดมดิ หอมปะ
เออเจ๋งว่ะ
โอเคไป ลุยกันเลยทุกคน เธอกินก่อน ต้องแกะก่อน แกะก่อน
แกะยังไงอ่ะแกะอย่างนี้หรอ
ถลกหนัง
ถลกหนังเลย
แล้วก็ทิ้งตรงนี้ เธอยังไม่ได้แกะตรงนี้เลย เธอแกะเปลือก
ไม่เป็นไรกินทั้งเปลือกเลย
อร่อยปะ
ไม่
กินข้าวดิ
แบ่งเขาครึ่ง รสชาติเป็นไง สดเนาะสดมากอันนี้แบบเพิ่งมาส่งเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวเขาแกะให้ โอ้โห
สีส้มๆนี่คือไข่กุ้งนะครับ คือกล้องมันไม่ค่อยโฟกัส
นี่โฟกัสแล้ว
นี่ดูไข่กุ้งเลยดูดินี่ จิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด ขอบคุณพระเจ้าที่มีกุ้ง
โอ้กินหมดแล้ว กินไวจัง
ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างกุ้งขึ้นมาบนโลกใบนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผม ชอบกุ้งมากนะครับ
อร่อยมากค่ะ อันนี้คือหิวใช่ไหม
หิวหิวจริง
อันนี้คือ
ไม่ได้กินข้าวเย็นเพื่อสิ่งนี้ พอรู้ว่าโอปอจะถ่ายคลิปนี้ ผมงดข้าวเย็นเลย
อูมามิ โอ้โห
มันกุ้งก็อร่อย
คือดีอ่ะ โห
ตัวเบลเลอร์เลย แกะกุ้งแกะกุ้ง
โห หมดแล้ว หมดแล้ว โห จะหมดแล้วอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ มันหิว
หิว หิว
อันนี้คือแบบว่าหิวข้าวใช่ไหม กินไม่หยุดเลยอ่ะ ดูดิกินเร็วมากเลยอ่ะเหลือ2ตัว จะบอกว่าร้านนี้นะคะเขาไม่ได้จ่ายปอนะปอซื้อเองแต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็10ตัวราคาเพียงแค่600กว่าบาทนะคะ ถูกมาก แล้วก็สดด้วยนะคะ กินไม่หยุดเลยอ่ะ กินแบบกินไม่หยุดเลย
ผมจะดูดมันกุ้งนะครับ นี่คือมันกุ้งที่ติดกับเปลือกนะครับ ผมจะจิ้มลงไปทั้งอันนะฮะ ผมจิ้มขึ้นมาแล้ว นี่คือ กุ้งที่เปื้อนน้ำจิ้มแล้ว
ฟินมากอะ อร่อยปะ หมดแล้ว โห กินหมดแล้วอ่ะ อร่อยปะ
อร่อยมาก
ชอบไหม
ชอบ
โหดูดิทุกคนนี่คือซ่านะ นี่คือซ่า กินเยอะมากเลยอ่ะ มันแบบ อร่อยมาก
คลิปหน้าอยากดูพวกเรากินอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม